ส่องมิตรภาพสวยงาม แอฟทักษอร ในวันที่นัทมีเรียมีกระแสข่าวลือ จู่ๆก็ถูกจับตามองเรื่องความรักหลังมีกระแสข่าวลือเลิกรากันระหว่างนัทมีเรียและอั้มอธิชาติ หลังจากที่ไร้ภาพคู่ภาพสวีท ซึ่งล่าสุดทางด้านสาวนัทได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมเผยภาพสีขาวดำของตนเอง พร้อมกับแคปชั่นอีโมจิสีขาวดำ ซึ่งก็พบว่าเหล่าคนบันเทิงและก็แฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ส่งกำลังใจชมความสวย ทั้งนี้ก็มีการพบว่าแอฟทักษอรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เช่นเดียวกัน เป็นอีโมจิหัวใจสีขาว2ดวง สาวนัทก็ได้มีการตอบกลับไปเป็นอีโมจิหัวใจสีขาว2ดวงเช่นกัน งานนี้ก็ทำให้เห็นถึงมิตรภาพที่สวยงามของพวกเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างมาก สั้นๆแต่เข้าใจเลยว่าแม่แอฟคอยให้กำลังใจอยู่ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ